ก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของคณะกรรมการค่ะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ
เราลุ้นมากขึ้นไหมเพราะปีนี้การรวมมาสองปีทั้งปีหกสามหกสองหกสามมารวมด้วยกันเลย
เออ
ก็ลุ้นค่ะ แต่ว่าเข้าใจเพราะว่าปีที่แล้วก็อย่างทุกคนที่ทราบกันดีว่ามันติดโควิดอะเนาะหนังไทยก็ซบเซา
อ่า อ่า
ก็การมารวมกันสองปีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
เออยังยังนึกถึง feel ตอนถ่าย How to ทิ้งอะไรอย่างงี้ได้อยู่ปะคะ
โอ้ยนึกได้อยู่ได้อยู่ไม่มีลืมเลยค่ะ
เออ เต็มที่ยังไงตอนนั้นเต็มที่ยังไงบ้าง
เต็มที่เต็มที่มากค่ะ ทุกคนเต็มที่เหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ยแบบเราไม่ใช่แค่กองหนูหรอก ทุกคนก็พยายามทำให้หนังออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ย
เอออ่าวันนี้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
มารอลุ้นไปพร้อมกันนะคะ
อย่างโควิดที่ผ่านมามันมีผลกระทบต่อชีวิตเรายังไงบ้างกับงานโก
นะ
ทุกคนทราบใช่ไหมเพราะว่าหนูแบบหนูปกติหนูบินตลอดเลยค่ะ
อินเตอร์
อ่า
พอติดโควิดก็ ก็หนักมาก
เออ
ตอนนี้ก็มีละครเรื่องใหม่ก็ฝากด้วยค่ะ คือเธอ
แต่ที่งานโกอินเตอร์ของเราถ้ากับ drop จบไปเลยช่วงนั้นสองปีที่ผ่านมา
บินไม่ได้เลย ซึ่งจริงๆ ปีที่แล้วหนูมี plan ไปอยู่จีนเพราะว่าต้องไปโปรโมทซีรีส์แล้วก็หนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
เพราะว่าบินไม่ได้
เออ เออจริงๆอย่างตอนที่ถูก cancel ไปเราแบบเสียดายไหมโอกาสเพราะว่าเราก็แบบกำลังจะได้แล้วกำลังจะไปแล้วอะไร
หนูเข้าใจค่ะ มันทำอะไรไม่ได้ มันเป็นแบบทุกคนโดนเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อย่างอย่างงานที่เขา
ใช่
cancel ไปคือเขาเลื่อนไปก่อนหรือว่า
เขาเลื่อนไปก่อน ซึ่งจริงๆอ่ะเลื่อนมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งแล้วแบบ
อ่า
โควิดทำร้ายจริง ๆค่ะแล้วก็เลื่อนอีกค่ะใช่
แล้วก็เลื่อนอีก เออจริงๆมันมันมี plan ไหมว่าจะได้ไปเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ย
ก็มีดูดูอยู่ค่ะว่าถ้าวัคซีนเรียบร้อยแล้วแล้วก็น่าเชื่อถือได้ก็เราถ้าถ่ายงานที่ไทยจบแล้วก็อาจจะบินค่ะ
อืมอืมซึ่งซึ่งอันนี้ที่ที่ไปอันนี้เป็นเป็นงานซีรีส์ปะ
ก็ไปมีโปรเป็นโปรโมทซีรีส์แล้วก็หนังค่ะ ใช่
เออ
อย่างตอนนี้คือรับละครอยู่ที่ไทยหลักๆเลยกี่เรื่องครับออกแบบ
เรื่องเดียวหนูรับทีละเรื่อง
<laughs>
เหมือนเรียนรู้วิชาใหม่เหมือนเข้าหนูบ้านใหม่เลยอะละครน่าตื่นเต้นมากค่ะ
เออ เออ
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดว่าประเทศเขาเปิดให้บินได้แล้วไปได้แล้วเนี้ยกลัวไหมว่ามันจะติดงานที่นี่อยู่เราก็ยังไปไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ หนูว่าหนูรับทีละเรื่องอะค่ะก็ให้เป็น
อ่า
step by step ดีกว่า ให้เป็นช่วงเวลาของมันค่ะ
อ่า
อืมก็ไปเคลียร์เคลียร์ไปทีละเรื่องเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องหัวใจเป็นไงคะตอนนี้
ยากอยู่นะ
เรื่องหัวใจก็เหมือนเดิมค่ะ
เออ
ทุกคนก็เห็น
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาคือยังไง
ยาก
อะไรนะคะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
วันไทยที่ผ่านมาทำงานไม่ทำจำไม่ได้ว่าทำงานหรือว่าอยู่กับครอบครัวค่ะ
เออ
อ่า
เออ
แต่ว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย
เออ
แต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้ทำดอกไม้ให้คุณแม่ด้วย
อืมคือตอนตอนนี้เป็นยังยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่
เออไม่มีหนุ่มๆแบบแอบเอาดอกไม้เอาอะไรมาให้เลยที่กองมีไหม
ไม่มี
เออจริงๆเป็นเพราะเราเราเรายังไม่เปิดใจไหมออกแบบ
ไม่เลยหนูว่าหนูว่าเพราะว่าหนูไม่ได้ขึ้นเรื่องแบบความรักอะหมายถึงว่าไม่ได้ยึดติดอะค่ะ
อ่ายาวเยอะ
อืมดังนั้นแบบเหมือนปีที่แล้วทำให้หนูได้อยู่กับครอบครัวทำให้รู้สึกเลยว่า เวลามันน้อยลงเหมือนคุณแม่เราอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยเราให้ความสำคัญเราให้ความสำคัญกับเขามากกว่า
แต่ว่าตอนนี้หันหันมามองเรื่องงานแล้วก็เรื่องครอบครัวแล้วเออส่วนความรักจะเข้ามาก็
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของเขา
อัน
ค่อยๆไป
ออกแบบถามเรื่องผมยาวหน่อยนี่คือตั้งใจไว้เลยป่ะหรือว่าไง
อ
เออ
พรี
มันก็
า
เซนเตอร์ยาสระผมต้องเข้าแล้วล่ะ
จะเป็น มันก็จะเป็นทีละชั้นทีละชั้น
อา
ไม่ค่ะอันนี้คือจริงๆตั้งใจไว้ผมยาวแล้วค่ะ
อา
ผมยาวแบบออกแบบจริงๆประมาณนี้แต่ว่าอันเนี้ยตั้งใจทำ
อา
ติด hair เหรอ
ผมมาให้ทุกคนได้แบบลุ้นว่าแบบลุคใหม่วันนี้แบบจะเป็นยังไงค่ะ
อา
โอ้ย
นี่คือติดติด hair เพิ่มขึ้นมา
ติด hair เพิ่มแต่ว่ามันติดแบบติดกาว
คือต้องให้ทุกคนอ่ะเธอพอ
เราชอบไหมกับลุคนี้ที่ออกมาหลังจากติดไปแล้ว
ก็ก็ชอบนะคะเพราะเป็นธรรมชาติ
เออฉันจะไว้ยาวผมจริงไว้ยาวอย่างงี้เลยไหม
อุ้ยผมจริงหนูไม่น่าจะยาวได้ถึงนี้นะคะน่าจะยาวเกิน